เห็นออก
ครับ
อัดไว้นี่บ่ รอพวกบ่
นะว่าอ้าวมาเนี่ย ให้บาสีมา ให้ตาจับคู่ให้
หลักเลข
ทั้ง FC เพิ่นก็ได้คอมเมนต์มาโทรมาหา
หลักเลขที่มาพรุ่งนี้งวดนี้เด้อหลักเลขเด้อ
ครับผม มาตัวใดตาบัดนี้
โอเค
เขียนให้เขียนให้ตา
ยกกระตาก็ไม่ล่ะ
ครับผม
เห็นตัวแล้ว ลงมาแล้ว
เอามันปังๆให้ตางว่าเนี่ย สาม ตัวบนสองตัวล่างมาโลด FC เพิ่นได้มีโชคมีลาภนำ
เดี๋ยวเบิ่งมันก่อนมันมาตัวไหนเดี๋ยว
ครับผม
ให้ตาเบิ่งก่อนมันสิมาตัวใดให้ตาเบิ่งก่อน
เด้อหลัก
ว่างวด บนล่างเด้อตาเด้อ งวดประจำวันที่1ธันวาคมคือวันที่3วันที่1นี่ล่ะ
ที่วันที่ 1วะ
ครับ
นี่จะมา
เอ้ยมันสิมาตัวใดพ่อตาเอา มาหก ครับผมมาหก ท่านผู้ชมมาหกครับผม มาหก
มื้อนี้เด้อ FC เอ้ยบ่ได้บ่ทันอันนี้
ครับ
ให้ตาพูดให้แล้ว
เบิ่งอยู่เขียนเป็นหลายๆคน
เอาเขียนไปกันตา
ที่เขียนจะเลือกตัวไหนเลือกตัวจ้า
ครับผม มาหกมาห้ามาหนึ่งเนาะ
เห็นแล้วเด้เฮา
ครับ อ๋อ
เห็นมันมาแล้ว
อันนี้ทีนี้จับให้
จ้า
อันนี้คือหลัก เดี๋ยวจะบอกตัวมาครูมัน
ครับผม
เห็น อันนี้คือหลักเลข ตัวเราเสียไปยังก็กี่ล้านก็ได้
ครับผมบ่เป็นหยังครับผม
หลักเลขที่จะมาเบิ่งเอานี่
ครับผมอัปเดตที่จะมาเนาะ
เบิ่งไป
ครับผม
เลขที่เบิ่งเอาเลย
นิ่งๆได้ไหมล่ะตา
ฮะ
นิ่งๆได้ไหมมัน FC ตาไล่เบิดดิ
แต่เลขที่จะมา
เอาครับผมนี่ท่านผู้ชมเลขที่จะมามีห้ามีหกมีห้ามีหนึ่ง และมีศูนย์มีสองครับผม คือหลัก มันมีอยู่ห้าหลักครับผมบัดนี้
ตัวครูจะมาอีกวันนี้เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
เดี๋ยวให้ตามันมาที่เราจับคู่ให้หรือเปล่าตา
เดี๋ยวจะบอกตัวเลขที่มาตัวเลขที่
ครับผมเอาตัวเลขจะมาหามาด้วยกันครับผม
คาทิม
ตัวเลขค่ะ
ไม่มาด้วยกัน
ครับท่านผู้ชมซึ่ง ตัวเลข ที่บ่ได้มานำกันนะครับผม
จักตัว
ก็มีอยู่3กับ4กับ7 8 9มันมีอยู่5ตัวนะครับท่านผู้ชม เลขที่ไม่มาด้วยกันนะท่านผู้ชมก็
ยังไม่ได้บอกใครจะมา ที่จัดคู่ให้
เออ
เดี๋ยวที่นี่ทั้งพ่อตาเพิ่นก็จะจับคู่ให้นะท่านผู้ชม จับคู่ให้
เงือดบ่เงือด เงือดบ่
เนี่ยครับท่านผู้ชม
เงือดเงือดต้องเงือด
เห็นกันชัดเจนเนาะนี่
ปาดโถ ต้องปวด
เนี่ย เลขที่ยังไม่มาที่ไม่ได้มาด้วยกันเอาวันนี้จะให้ตา
จัดคู่ให้
จับคู่ให้ครับผมงวดประจำวันที่1 ธันวา
ตัวเล็กที่มา สิเอาสองจุด บอกคนเนี่ย
ครับผม
ไปจุดไหน
เอาสองชุด
ที่จุดไหน
จุดให้นะครับผมท่านพ่อตาเพิ่นจะจุดให้ท่านผู้ชม
ตัวเล็กที่มา
ตัวที่ได้มานะครับผม
นะ
ครับท่านผู้ชมนี่
นี่แหละตัวนึงอ่ะ
ตัวที่จะมานะครับท่านผู้ชมตัวที่จะมา
ล็อกไปหมดไว้แล้ว
ครับนี่คือ มีหกจุดหลายกว่าหมู่ครับผมมันจะมาหก ห้าแต่ว่าหนึ่งนี่คือร่องอยู่ผมหนึ่งคือร่องอยู่แต่มาที่เนี่ยคือมีหกเป็นจุดเด่นที่สุดแล้วก็ร่องลงมาก็เป็นห้ากับหนึ่งครับผม
หนึ่ง
บัดนี้
ใช้ครูมันจะบอก
ไปคู่
หก กับห้ากับหนึ่งนี่
มาแล้ว
ตาที่จับคู่ให้ท่านผู้ชมงวดนี่ครับผมหาจับคู่บาทนี่ตา
จับกู
ท่านผู้ชม
ใช้ครูมันหูจับ
โอ้จับคู่นี่
มาหามัน
คู่ได้ไอที่ เลขสามเลขแปดเลขเก้าเนี่ยมันจะเป็นหลักหน่วยบ่พ่อตา
หลักสิบ
เอาหลักสิบ
หลักหน่วยหลักหน่วย
หลักหน่วยน่ะหลักสิบนี่คือมีหกมีห้ามีหนึ่ง
เออ
บัดนี้โอ้ยลูกหลานคือปึกสวัสดีจับแซงในบัดนี้เอาเขียนเป็นคู่เป็นคู่ให้ลูกตา
เดี๋ยว ที่เอาชัดๆเลย
เขียนมันคู่เป็นคู่ให้ก็ชัดเจนเลยบัดนี้
โอเค
ลูกหลานก็สิรู้เรื่องลูกหลานปึกทีนี้เดียวเนี่ย ช่างเป็นหมอตีเลขก็บ่เป็นให้พ่อตาตีให้อ้าวแม่นนะครับบัดนี้พี่น้อง
แห้งเจ็ด
กับเอาตัวเด่นไปพร้อมรถ
ตัวเด่นที่หัวบ่
เขียนแล้วขีดวงกลมให้ผมพร้อมรถ ว่าผมก็ปึกคือกัน FC ผมก็ปึกคือกัน
ที่ โอเค
ก็อยากให้ตาจุด เขียนจับคู่ให้แล้วก็ขีดวงกลม
58 บ่สุด58บ่ค่อยมั่นใจไปเด้อ
ครับ58บ่ใครมั่นใจมันเนาะตาเนาะบ่มั่นใจก็
บ่ค่อย ตัวเก่งคือ 69
ตัวใด ตัวใดมั่นใจตัวตา
69 แล้ว
ขีด วงกลมไว้ให้เลย เรียกงวดประจำนี่
แล้วก็หนึ่งก็มันก็หลายตัวที่สุด
ครับผม
ก็บ่มันสิถือได้บนราง
ครับ ครับบนล่างไว้ได้เน้นที่สุด
ตัวเดียวมาที่จุดให้
ครับผมวงกลมให้เลยบ่ต้องจุดตานั่นสั้นล่ะ งานพี่น้องบาทนี่
เบิ่งบอกคนด้วยก่อนนะ
ครับผม
ไปแล้วบอกลาดอาลาด
ครับท่านผู้ชม
เมื่อหลายตัวดอก
บัดนี้ ทั้งพ่อตา สุขเพิ่นก็จับคู่ให้ตัวหนังสือเพิ่นก็งามงามเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยยัง
งามงามครับผมนี่เห็นบ่
ตัวนี้จุดจันสีมา
ครับผม นี่ตรงสือเพิ่นก็งามงามแล้วอาจจะ คิดจะได้ดีครับทั้งพ่อตาเพิ่นได้จับคู่ให้แล้วครับท่านผู้ชม
5 2 3
63 53
เชื่อมันจะกลับ
67 68
ต้องโอ้มันก็เขียนมาแล้วล่ะ
58 59 นี่ครับผู้ชม
เท่านี้
จังซั่น
คือเพิ่นบ่ให้กลับนะฮะ
กันหนึ่งกันหนึ่งว่าใช่ไหม
จับคู่ให้แล้วพี่น้องเห็นชัดเจนไหมครับผม
เอาไปซื้อ
แคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ตัวที่วงกลมมันคือตัวที่มาครับงวดประจำวันที่1 ธันวาคม 2564ซื้อบ่ต้องกลับว่าซั่นพ่อตาเพิ่น
เชื่อมันจะกลับ กันว่ากันซื้อกลับคือว่าคนบ่คนเก่ง
ฟันธง7ล้านก่อนตาล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์บ่ให้ไหนก่อน
แล้วที่สิสมมุติไป
<laughs> ครับนี่ทั้งตาเพิ่นกับฟันธงมากับวงกลมให้นะครับท่านผู้ชม วงกลมให้มีสามหาง ที่เพิ่นวงกลมให้แต่ได้กิ่งเพิ่นให้มาหกหางนะครับผมเพิ่นจับคู่ให้แล้ว จับคู่ให้ 63 53 5 67แล้วก็ 68 58 69แต่ที่
ชื่อผู้ชื่อบ่ซ้ำนี่
ตัวเนียนๆเพิ่นก็
บนล่างบนล่างบนล่าง
บนล่าง
ครับบนล่างไปเลยเนาะ
เจ้าชื่อตัวเดียวมันจะบ่ได้สองตัวชื่อบนล่างนำเลย
ครับบนล่างเลยถ้าถึง
ซื้อบนล่างก็ต้องกลับ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะตาเนาะ
เออทั้งบนทั้งล่าง
ครับผมเนี่ย
มันจะได้สองตัว โอ้ย
ท่านผู้ชม
ชื่อตัวเดียวมันจะได้ตัวเดียว
แอดก็ได้มาติดตามมาตามให้แล้วครับท่านผู้ชม
ก็เท่านี้ล่ะ
ซึ่ง คอมเมนต์มาหาแอดก็ว่าให้มาจับคู่ให้นะ
คันตัวเดียวบ่จุดหมายความว่าไม่มา
ครับผม
ตัวเดียวไม่มีจุดเอาไปชิมกับปลา
อันไหนจุดอันไหนบ่จุดบ่มา
ครับผม นั่นนะบัดนี้บัด ท่าน FC ที่เพิ่นสิโชคหมานโชคดี
คักไหมล่ะ
จะได้ไม่ยำพ่อตาแล้วบัดนี้ยำนั่นเนาะ FC ถือเรียกถือหยังแต่ว่าแอดบ่
เขาถือมันเป็นร้อยงวดแล้ว
แอดบ่ถือก็
แม่น่านกจะเป็นล้านหนึ่งหมดถึงห้อง
มายามคือเก่าล่ะพี่น้อง ครับผม
บ่ได้มาจักเทื่อ
ซื้อไปถึงมานะก็ถือเป็นล้านแล้ว
ครับผม
มามั่วเล่นอยู่นี่บ่
ครับผม
หากินแต่บักฮุ้งเนี่ยนี่บอกพวกมัน
<laughs> ครับผม แอดเพิ่งหูจักเนาะตา ก็เพิ่งหูจักเพิ่งได้มานี่
จริง
แอดตะเวนตะเวนเพิ่งอื่นอยู่โอ้ยอยู่ใกล้บ้านเจ้าของกับบ่มาจะเคียวแต่ว่า
เห็นแต่เขา เห็นแต่เขามา
โอเคดีแล้วดีแล้วล่ะ
ครับผม
ได้
ครับท่านผู้ชมกา หลังจากคุยกับตางสุดเรียบร้อยแล้ว บัตรสวนพระด้วยก็ได้มายืนอยู่ข้างนอกนะฮะแล้วก็มาสรุปกัน งวดประจำวันที่ น่ะ1 ธันวาคม 2564ซึ่งงวดก่อนแอดมากอ่ะเพิ่นก็ให้มาสี่อยู่นะฮะถ้าเพิ่นมาจับคู่ให้ อันนี้เป็นหลักหน่วย อันนี้เป็นหลักสิบนะหลักสิบหลักหน่วยที่เพิ่นก็เลขที่เพิ่นจุดให้คือว่าเลขที่ว่านะครับผม มาหกมาห้ามาหนึ่ง แล้วก็มาศูนย์มาสองแต่เพิ่นจุดให้คือว่าเลขที่มากกว่าโมเด่นกว่าโมคือหกนะครับผม แล้วก็รองมาห้าแล้วก็หนึ่งนะครับผู้ชม เลขที่บ่มาด้วยกันนะฮะ ครับเลขที่ไม่ได้มาด้วยกันนะครับพี่น้องเลขที่มาด้วยกันคือมีสามมีสี่มีเจ็ดมีแปดมีเก้า มีห้าตัวนะ แต่สิมาจับคู่มา3 4 3 7สี่กับบ่แมนบ่ถือครับบ่แมนเพิ่นบอกว่ามันบ่ได้มานำกัน มันมาคนละตัวฮะ คือว่าจับคู่เอา6 3 6 7จังซี่ก็คือได้ครับผมเอาหลักนี่เป็นหลักสิบหลักหน่วย
มัน บอก มันจะมันที่บอกเอง
ถ้าเอาตัวซุมนี้มาจับคู่ใส่กัน คือบ่มาครับผมคือบ่แม่นนะ เบิ่งก็จุดให้มาสามหลักสิบหลักหน่วยมาแปดมาหกมาเก้านะครับผมผู้ชมทีนี้เพิ่นจับคู่ให้ท่านพี่น้องจับคู่ให้เรียบร้อยแล้ว
เรียกมันมาเลยกัน
ท่านผู้ชมจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม
ดูสองว่าลอยคนหรอก
จับคู่ให้เรียบร้อยนะฮะ คือ
โทษมาก
จับคู่ให้มี6 3 5 3 6 7นะ6 8 5 8 5 6 9นี่คือมีหกหางท่านผู้ชม มีหกหาง
ผู้เลี้ยง
มีอยู่หกหางนะท่านผู้ชมหกหาง
โทษมาก
หกหาง ทีนี้ที่เด่นที่สุดก็คือมี 63 6 53 67 นี่ครับ ที่มาตามันกลมให้เรียบร้อยแล้วครับ คืองวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2564 ก็คือมานะฮะ มาสามหาง คือมาเด่นที่สุดก็คือ 63 นะผู้ชม 63 รองมาก็คือ 53 67 นะคนคือ แต่ท่านก็คือจับคู่ให้เรียบร้อยนะฮะ จับคู่ให้เรียบร้อยแล้ว แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2564 เด็ดคู่ จับคู่ คอมเมนต์เอาหรือไอแคปหน้าจอไว้ ถ้าสดครับผม แคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวให้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับผม คนละใบสองใบ ถึงทางช่องก็เสนอไปเป็นแนวทางเท่านั้น ท่านให้ท่านพิจารณาญาณในการรับชมรับฟังกันนะ ว่าใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็จอ ชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับคุณผู้ชม ขอโทษขออภัยหลาย เว้าผิดเว้าแผดไปนะ เว้าเร็วโพด ย่านผู้ชมก็ฟ้าวนะ ย่านผู้ชมฟ้าว ฟ้าว ฟ้าวไป ย่านเบิ่งแอดคลิปแอดนะครับผม อันนั้นก็เว้าเร็วเกินไปก็ขอโทษขออภัยนะครับผม อันนี้ก็มีสรุปกันนะ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2564 คือ 636 53 67 นี่ครับท่านผู้ชม สรุปกันแล้วนะฮะ ตาจับคู่ให้เรียบร้อย งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2564 แคปหน้าจอไว้ครับผม กับขอให้คลิปนี้ขอท่านผู้ชมจงร่ำรวยกันสู่ทุกคน ฝันหลับฝันดี แทงหวยแม่นกันสู่คนทุกคน สวัสดีครับผม